เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอิโมจิของในโพสต์ Facebook กันเนาะถ้าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะว่า KMM แบบนี้เนาะ และก็พอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เราจะกดเข้าไปกันได้นะครับผมก็ได้เว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วในส่วนหน้าต่างการสมัครเขาจะมีได้กรอกข้อมูลเราไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงหน้านี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปผมไปทีนี้ง่ายๆได้เป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าสำหรับใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อใช้งานที่ตรงหน้านี้ก็ไปได้เลยเนาะ แล้วกดลงชื่อใช้งานกันไป พอเราได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เราจะกดกลับมา พอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างในเว็บไซต์หรือว่าลงชื่อใช้งานกันมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มแล้วสามารถที่จะเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้อยากที่จะเติมเงินก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะครับผมเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เนาะและสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้แบบเลือกช่องทางกันได้ด้วยนะผมเพราะในหน้าต่างการเติมเงินเขาได้มีช่องทางในการเติมเงินตั้ง6ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เนาะสำหรับใครผมที่มีช่องทางในการเติมเงินช่องทางไหนสะดวกก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะ หรือว่าใครนะผมที่เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดกลับมาผมที่ในหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะแล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ผมทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่เราก็ทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนได้เรื่องของแพลตฟอร์ม Facebook เนาะเราก็มาเลือกนะผมที่หมวดหมู่เนาะหมวดหมู่ก็มีเราได้เลือกกันแบบนี้นะผมเดี๋ยวที่เราจะทำการกันเนาะก็เป็นการเพิ่มไลค์อิโมจิผมก็เลือกกันไปได้เลยแล้วพอเลือกกันได้ที่หมวดหมู่คราวนี้ก็เลือกบริการนะผมบริการก็จะมีให้เราได้เลือกเป็น เราจะเอาอิโมจิแบบไหนอะไรยังไงเนาะผมจะเลือกเป็นอิโมจิหัวใจนะผมจะเลือกไปเลยแล้วกันเนาะอิโมจิหัวใจนี้ แล้วพอเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่บริการที่เราต้องการทำการแล้วผมทีนี้เราก็เกิดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพิ่มทำการลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ก็ได้แบบนี้ใส่จำนวนในการเพิ่มไปได้เลย แล้วก็พอได้ใส่ทางนี้ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยเนาะ และก็พอได้ใส่สั่งลิงก์แล้วก็ จะไปย้อนทำไมล่ะครับผมพูดผิดขอโทษด้วยเนาะ พอได้สั่งซื้อกันไปครับผมการสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแล้วได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครได้สั่งซื้อกันไปได้อยากจะดูยอดได้เลยว่าเป็นยังไงก็ให้มากดดูที่ตรงนี้กันได้ที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ พอได้กดเข้ามาก็ดูกันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรกันได้ที่เราได้ทำการกันไปเนาะก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการกันไปเขาก็มีการแจ้งบอกทางเว็บไซต์มานะผมว่าเราดำเนินการอยู่เนาะเป็นทีนี้ง่ายๆก็ให้เราได้รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์และอยากที่จะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรยังไงเป็นการเสริมเพิ่มเติมของในเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงนี้กันได้ที่เขาบริการเนาะ พอได้กดเข้ามาก็ได้บริการในส่วนหน้าต่างบริการเขาจะเป็นหน้าต่างรวมหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดของในเว็บไซต์ครับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาเพื่อมาดูหรือเข้ามาทำการอะไรกันในกันได้เนาะหรืออยากที่ได้เข้ามาดูรายละเอียดอะไรไงการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์ก็สามารถได้เข้ามาดูกันได้เนาะ อ่ะหรือว่าใครที่ได้ทำการอะไรต่างๆกับแล้วหรือว่าเข้ามาใช้งานอะไรต่างๆกับแล้วในเว็บไซต์เกิดมีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เนาะแล้วก็จะมีนะผมเอ๊ยไม่ใช่หน้าต่างแรก คือถูกแล้วล่ะผมพอเราเกิดปัญหาหรือว่าการใช้งานอะไรขัดข้องอะไรยังไงเนาะเพียงแค่กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะแล้วก็มากดคลิกที่ตรงนี้ผมที่คำว่าช่องทางติดต่อแอดมินเนาะแล้วก็มาเลือกช่องทางในการติดต่อแอดมิน2ช่องทางนี้นะผมเพื่อไปแจ้งปัญหากับแอดมินกันเนาะสำหรับใครผมที่เกิดปัญหาและสะดวกช่องทางไหนในการที่จะติดต่อแอดมินก็สามารถที่จะเลือกช่องทางในการติดต่อแอดมิน2ช่องทางนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงเลยหรือได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วเนาะเกิดที่สนใจแต่ลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เนาะหรือถ้ายังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดในส่วนตรงนี้เพื่อทำการเข้าใจกับในส่วนตรงนี้กันได้เนาะ แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาเลยเดี๋ยวผมจะลองพากลับมาดูที่ยอดการกดไลค์อิโมจิเฟซบุ๊กเรากันดีกว่าเนาะเหมือนยอดจะยังไม่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมลองรีหน้าจอให้ดูกันนะผมว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เหมือนกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมลองรีหน้าจออีกสักรอบเนาะก็เหมือนกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมานะผมแต่ว่า เดี๋ยวก็มันยังไม่ขึ้นเยอะเนาะเดี๋ยวผมจะนั่งรอกันไปก่อนให้ยอดมันขึ้นเยอะๆก่อนเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาคนดูอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ยอดกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมจะได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิของในโปรเฟซบุ๊กเราเขาก็ได้กำลังทำการเพิ่มมาจนครึ่งเกินครึ่งมาแบบนี้แล้วเนาะและขั้นตอนก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยผมตัดขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อสำหรับใครที่ได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรืออยากจะเข้ามาทดลองใช้งานการใช้งานของเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้าไปใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมกับการติดต่อแอดมินเนาะ หรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับผมแล้วก็สนใจที่อยากจะใช้งานกันแบบง่ายๆไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาเนาะก็ในเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันแล้วด้วยเผื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนอุปกรณ์แพลตฟอร์มของท่านที่ท่านสะดวกใช้งานกันได้เลยเนาะหรือว่าใครผมที่ไม่สะดวกที่จะดาวน์โหลดหรือว่าพิมพ์ค้นหาอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้กันก็ได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ